โอเคนะครับคนดู วันนี้ มีคนเข้าฝากรหัสผมมาขายแล้ววันนี้ ผมก็มีรหัสดีๆนะครับราคาโดนๆ คุ้มๆผมจะบอกว่า คุ้มที่สุดคุ้มที่สุดนะครับ พ่วง3เกมนะครับมีเกม Free Fire เกม PUBG เกม Fortnite แต่ราคา ถูกครับไม่เกิน 10,000 บาทเดี๋ยวเราไปดู กันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนที่จะไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยขอ500ไลค์พอ เอ้ย500ไลค์ไม่ได้สิ100ไลค์พออะถ้าถึงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างโอเคไป อย่างแรกเลย Q Date Solo 1.79 นะครับยิงหัว 14.23 แล้วก็คู่ 1.99 12.77 นะครับอัตราการยิงหัว Q Date 1.99 นะครับแล้วก็ เป็นทีมนะครับ Q Date 2.15 อัตราการยิงหัว 12.50 นะครับแล้วก็สถิติการเล่นก็ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ขั้นเติมทุกขั้นนะครับรหัสนี้ แต่ที่เห็นนะครับแต่อันหลังๆนี้ไม่รู้ว่าเขาเติมหรือเปล่านะครับ โอเคมีบัตรสร้างห้องไหม มีเหลือ1ใบนะครับบัตรสร้างห้องนะครับแล้วก็ตัวละครเลยนะครับตัวละคร ก็มีประมาณนี้เลยนะครับตัวละคร ประมาณนี้เลย นะครับ แล้วก็ต่อไปเราไปดูกันแต่งตัวกันดีกว่านะว่ามีอะไรบ้างนะครับก็อย่างแรกเลย นะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่ชุดนี้นะครับชุดแลๆ นะครับชุดนี้นะครับ ชุดแลๆนี่ แลๆเลยคนดู มายาลาบก็มีคนดู พี่ตูเนยอะไรเอ่ยนะครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้รหัสนี้คุ้มจริงๆผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มคนดูถ้าใครได้ไปโคตรคุ้มนะครับ โจ๊กเกอร์นะครับนี่ นะครับ ประมาณนี้เลย โจ๊กเกอร์นะครับขั้นสูงสุด นะครับ ชุดนี่ครับ ชุดแลอะไรมีหมดนะครับคุณดู สายเติมจริงๆนะครับ คนนี้รวยมากนะคนดู คนเติมรวย นะครับ ตอนนี้ครับต่อไปเป็นหน้ากากนะครับก็มีประมาณนี้เนาะ เป็นชุดนะครับเป็นเสื้อนะครับก็ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้เลย นี่ ชุดเท่ๆชุดแรๆอะไรมีหมดคนดู นะครับอยากได้อะไรครับติดต่อเพจผมได้นะครับราคาถูกๆราคาคุ้มแน่นอน นะครับ ประมาณนี้คนดู ติด3เกมติด3เกมนะครับชุดบอลชุดนี่ก็มี เยอะแยะไปเลยหมดคนดูใครที่อยากได้ไปทำสายไฮไลท์นะครับ เอาไปปั้นต่อสบายคนดูรหัสนี้บอกเลยโคตรคุ้ม ประมาณนี้คนดู ต่อไปครับกางเกง ประมาณนี้เลยกางเกงมีแต่ชุดแรๆมีแต่ชุดเท่ๆนะครับ ชุดสวยๆมหากาพย์ความแรอะไรเต็มไปหมดนะครับรหัสนี้คุ้มมากไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับ ชุดมัญญาลาบก็มีอะไรก็มีนะครับชุดพี่ตูนนะครับ ประมาณนี้เลยประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เกงปีกก็มีโอ้โหสุดยอดรหัสนี้สุดยอดนะครับรองเท้านะต่อไปรองเท้า ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ ประมาณนี้เลยประมาณนี้ประมาณนี้รองเท้าแตะนะครับ นี่อย่างที่เห็นเลยแล้วก็ชุดนะครับมีก๊อตจิเขียวนะครับก๊อตจิมินเนี่ยนนะครับเลโก้นินจาชุดขาวชุดช้าง อะไรเต็มไปหมดนะครับประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้เลยนะคนดูโอเคต่อไปแพ็กเกจนะครับก็มีประมาณนี้ที่ยังไม่ได้เปิดนะครับโอ้โหเยอะจริงๆคนดู มีแต่ชุดขั้นนะครับชุดขั้น ครับที่ยังไม่ค่อยได้เปิดนะประมาณนี้เลยคนดูเยอะมากเยอะจริงๆครับรหัสนี้นะครับแล้วก็บัตรเพิ่มนะครับมี โกนะครับ 50% 35 วันแล้วก็ EXP 50% 35 วันนะครับแล้วก็ มีเศษผลึกคริสตัล71 อันนะครับแล้วก็ เห็นแปลงร่าง 11 แล้วก็พิมพ์เขียวนะครับพิมพ์เขียวอันนี้ไม่รู้ของอันไหนนะครับมีเยอะ พร้อมแลกครับถ้ากลับมาพร้อมแลกนะครับบอกคันนี้แหละนี่ ประมาณนี้ครับเติมไปหลายหมื่นนะครับรหัสนี้ มีบัตรเป็นชื่อพร้อมนะครับโอเคประมาณนี้เนาะ ไปเดี๋ยวเราไปดูตัวผู้หญิงกันดีกว่าคนดูตัวผู้หญิง
I love feeling the wind in my
ประมาณนี้เลยนะครับ นี่จุดแลๆก็มี ประมาณนี้นะครับจุดแลๆ ตั้งแต่หลายๆซีซั่นนะครับที่แล้ว นะครับประมาณนี้ นี่ครับประมาณนี้ ดูแทบจะไม่หมดนะคนดูรหัสแลเกินของเยอะเกินนะครับ ชุดนี้ก็มีชุดผู้หญิงนะครับเกมเมอร์บอยนะครับเกมเมอร์บอย นะครับวันนี้ชุดนักบอลชุดอะไรมีเยอะแยะครับ ประมาณนี้ครับ ชุดแรๆมีหมดครับชุดเท่ๆมีหมด นะครับต่อไปกางเกงนะครับกางเกง ประมาณนี้เลยครับมีกางเกงปาโตด้วยใช่ไหม น่าจะใช่อันนี้เป็นกางเกงเทคโนนะครับไม่ใช่ปาโตขออภัยขออภัย นี่เกงปาโตนะครับเกงปาโต ประมาณนี้เลยนะคนดู ต่อไปรองเท้านะครับรองเท้า <coughs> มีประมาณนี้เลย นะครับประมาณนี้เลยนะครับ <coughs> ประมาณนี้เลยนะครับต่อไป ชุดกะจิชุดผู้หญิง ประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปเราไปดู คู่หูนะครับก็จะมี หมานะครับ แมวหมาเสือแพนด้านะครับประมาณนี้ นะครับ เวล7หมดเลยนะครับยกเว้นแมวครับประมาณนี้เนาะ โอเคคอลเลกชันนะครับท่าเต้นไซตามะวันพันแมนนะครับ ท่าเต้นรถนะครับประมาณนี้เลย แรงมากคนดูถ้าได้ไปอ่ะโคตรคุ้มคนดู คุ้มค่ากับรหัสมากเลยครับขนาดผมยังเสียดายเลยนะครับ <coughs> ยกยักษ์ใส่สะโพกนะครับ ประมาณนี้ นะครับ <coughs> อันนี้เลยนะครับประมาณนี้เลยประมาณนี้ครับ กระเป๋าสะพายนะครับประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้กระเป๋าสะพาย ไม่มีอะไรมากนะครับกล่องดวงใจนะครับ ประมาณนี้นะครับน่าจะมีกับ ทุกสิทธิ์ขั้นสูงนะครับ มีแต่ของแรๆมีของเท่ๆนะครับมหากาพย์ความแรเลยนะครับรหัสนี้ขายได้ไปนี่โคตรคุ้มนะครับคุณดู นี่ประมาณนี้นะครับ พาหนะนะครับโอ้โหเยอะมากคนดู เยอะจริงๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลย โอ้โหเยอะมากนะครับแอร์บอร์ดนะครับนี่แอร์บอร์ดทองนะครับแอร์บอร์ดเงิน นะครับ มีแรมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับคนดู ประมาณนี้คนดู ร่มชูชีพนะครับประมาณนี้เลยครับไม่มีอะไรมากเนาะร่มชูชีพ นะครับ นี่ พื้นหลังนะครับพื้นหลัง ประมาณนี้ครับประมาณนี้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  เยอะที่สุดนะครับ เยอะสุดๆรูปครับประมาณนี้เลย หากันไม่หมดนะครับแล้วก็นี่ มานะครับ แล้วก็แรงนะครับ นี่ Diamond 3นะครับ Diamond 3นะครับตอนนี้ แล้วก็ไปดู skin ปืนกันนะครับ skin ปืนอัปเกรดนะครับมี AK เวล3นะครับ อีก60กว่าๆอัพเป็นเวล2ได้นะครับอีกสัก58นะครับโทเค็น แล้วก็ UMP นะครับ นี่อัปเกรดแล้วนะครับ SCAR Megalodon รหัสนี้มีด้วยนะคุณดูโคตรคุ้มยังเป็นเวล1อยู่เลย นะครับ ไม่เป็นไรถือว่าโอเคอยู่เอาไปอัพที่หลังได้นะครับคุณดู ประมาณนี้ แล้วก็ไปดู skin ปืนกันดีกว่า ว่ามีอะไรบ้างนะครับเริ่มจาก F4 A1 ครับ skin M4 ทองนะครับ3กระบอก AK 1 2 3 4 4กระบอกนะครับคุณดู M14 1 2 3 4 4กระบอกคนดูสกาครับมีสกาไททันด้วยนะครับคุณดูรหัสนี้1 2 3 4 5 6 7 7กระบอกคนดูเยอะมากนะครับกอผ้า ครับ2กระบอกคนดูกอผ้า2กระบอกนะครับก็ SKS 2กระบอกนะครับ M249 เป็นปืนไม่มี stack เนาะก็ฟาร์มาร์ มี3กระบอกนะครับ SVD XM8 มี1กระบอกเนาะ M60 มี2กระบอกนะครับกระบอกที่นิยมใช้กันนะครับ AN มี1กระบอกนะครับ น่าจะหมดแล้วล่ะปืน AR นะครับ SMG ครับ UMP มี1กระบอก2 3 4กระบอกนะครับ MP5 2 3 4กระบอกครับ4กระบอก VSS มี1 2 2กระบอกคนดู MP40 มี1 2 3 3กระบอกนะคนดูก็ P90 นะครับ มี3กระบอกนะครับที่มี stack นะครับ P90 คุ้มมากๆรหัสนี้คนดู ไม่รู้จะคุ้มยังไงล่ะครับ ก็ shotgun นะครับมีซองเดดไอนะครับ ซองไฟนะครับ ก็ซองอะไรไม่รู้นะครับประมาณนี้นะครับมี1 2 3 4 5 6 6กระบอกนะครับซองนะครับ ซองยาวเนาะโอเคต่อไปเป็นสเปซ มี2กระบอกนะครับ เดี๋ยวลูกซองนี้ไม่มีเนาะ sniper นะครับมี2กระบอก นะครับ คามี1กระบอกนะครับแล้วก็ก๊อก1กระบอก Desert 1กระบอกนะครับเป็นกระทะนะครับกระทะ สวยๆแรงๆงามๆนะครับกระทะทองก็มีคนดู นะครับมีดมาเชเต้นะครับ แล้วก็มีดอะไรประมาณนี้เลยคนดู นะครับไม้เบสบอลนะครับประมาณนี้เลยคาตานะเป็นคาตานะตัวแรนะครับคาตานะตัวแรบัตมูลนะครับประมาณนี้ แล้วก็หมัดเป็นหมัดของวันพันแมนนะครับวันพันแมนระเบิดมี19ลูกนะครับเยอะมาก แม่เจ้าพระเจ้าแม่เจ้า นะครับแม่เจ้าเลย ประมาณนี้เลยคนดู ไอวอลมี4นะครับ มี4ลูกประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับหน้าไม้1นะครับก็หมดแล้วนะครับ ก็ผมขอสรุปราคาเลยแล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบนะครับรหัสนี้ นะครับ
Let's warm up.
ที่ผมรีวิวไปทั้งหมดนะครับผม เปิดราคาไว้ที่ 4,590 บาท นะครับ
Let's warm up.
มี 3 เกมด้วยกันนะครับมี Free Fire PUBG Fortnite นะครับติดกัน นะครับคนเติมเยอะมากนะครับเป็นหมื่นนะครับน่าจะครึ่งแสนได้นะครับ3เกมรวมกันนะครับ โอเคครับถ้าใครอยากได้นะครับรหัสนี้คุ้มมาก นะครับทักเพจใต้ลิงก์ description นี้มาเลยนะครับ ช้าหมดอดนะครับ 4,590 บาทนะครับโอเค ก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้ โอกาสหน้าเดี๋ยวผมหารหัสคุ้มๆแบบนี้มารีวิวให้อีกนะครับคนดู โอเคผมไปแล้วครับเจอกันครับจุ๊บๆ